สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เวลาอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่จะแพ็คปลาส่ง ให้กับ คนที่เขาสั่งจองนะครับ ก็ลูกค้า ก็จะว่าได้นะครับความจริงแล้วปลาพวกนี้ผมแทบจะแจก เกือบฟรีนะครับ เพียงแต่ว่าต้อง ขอมีค่าขนส่งกับค่าแพ็คหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่าขนส่ง EMS นี้แพงนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ ส่ง EMS จะ ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็คือโอกาสรอดของปลาสูง นอกจากนั้นแล้วเรายังต้องแพ็คให้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแพ็คกันนะครับ ครับมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้แพ็คกันเลยนะครับ โดยปกติเวลาผมแพ็คส่งนะครับ โดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับ ผมก็จะตัดไอตัวของฉนวนกันความร้อน นะครับ ซื้อได้ตามไอพวกร้านวัสดุก่อสร้างหรือ Home Pro นะครับ ก็จะมีขาย ก็ตัดให้พอดีกล่องนะครับ เพื่อจะได้เป็นฉนวนขั้นแรก แต่รอบที่แล้วที่ผมส่งปลาไปนะครับ ปรากฏว่ามีตายนะฮะ ตาย 3 ตัวซึ่งจาก 6 ตัวนะครับ กล่องขนาด C นะครับ กล่องขนาด C เนี่ยจะบรรจุปลาได้แบบดีๆ ก็คือ 6 ตัวนะครับ ที่พอดีพอดีนะฮะ รอบที่แล้วมีตายไปนะครับ รอบนี้ เลยว่าจะเพิ่มตัวอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาก็คือกล่องโฟม นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ารอบนี้จะมีตายไหม โดยเฉพาะรอบนี้ส่งปลาไป ไกลถึง นราธิวาสด้วยนะครับ ก็อุปกรณ์แพ็คปลาหลักนะครับ ก็จะเป็นถุงขนาดตัวของ ถุง3x12 นี่นะครับที่เป็นถุงชั้นในถุงขุ่นนะครับ ผมก็จะซื้อถุง4x12 มาไว้เป็นถุงชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แพ็คปลา 2 ชั้นปลอดภัยที่สุดนะครับ คือน้ำไม่รั่วซึมแล้วก็ โอกาสรอดของปลาสูงนะครับ ตอนนี้ผมลดระดับน้ำของ ปลาที่จะส่งนะครับ แต่ละ ตู้กระจกเล็กๆนี่นะครับ ก็เป็นแยกของแต่ละลูกค้าแต่ละคนนะครับ ตักปลาจากในนี้ยากนะครับ ผมก็จะเทลงไปในตัวของอ่างพลาสติกนี้ก่อนเพราะจะได้ตักง่ายขึ้นนะครับ ก็ เราจะได้แพ็คเป็นของแต่ละรายแต่ละรายไปนะครับ ก่อนส่งผมก็จะทำการถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายคลิปให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเราจะส่งชุดนี้ไปนะ เพื่อจะได้ ให้เขาไม่ตกใจทีหลังนะครับ เพราะบางทีดูในคลิป ดูใน วิดีโอมันอาจจะต่างจากของจริงนะครับ เราก็ถ่ายให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการแพ็คก็ไม่ยากนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ฝาขวดตัดเป็น กรวยนะครับ ใหญ่ดีนะฮะ ก็ใส่น้ำไปประมาณของผมใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับ อุ้ย ตรงนี้ไม่ ใส่ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ พอดีไม่เข้า ประมาณครึ่งถ้วยตวงพอนะครับ น้ำที่ไปกับปลาไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ อากาศสำคัญกว่า เวลาแพ็คผมไม่ได้ใส่ออกซิเจนเข้าไปด้วยนะครับก็คือใช้อากาศธรรมดาเนี่ยแหละในการแพ็คนะครับ เราจะบรรจุปลา ทุกตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะส่งแต่ละที่ นะฮะ1กล่อง C ก็6ตัวนะครับเป็นมาตรฐานนะครับ ปลาที่ผมส่งไปไม่ได้เป็นปลาเกรดนะครับก็คือเป็นปลาที่เลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับก็เป็น ลักษณะของทั่วไปนะครับก็เลี้ยง ไว้ดูเล่นสวยงามได้นะครับ เหตุผลที่ ผมไม่ทำปลาเกรดอย่างหนึ่งก็คือเพราะว่ายังไม่ชำนาญพอนะครับแล้วก็น่าจะมีหลายท่านทำไว้ละนะครับจริงๆก็ตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงปลาผมก็ไม่ได้ต้องการปลาเกรด เท่าไหร่นะครับก็คือต้องการปลาที่ เป็นลักษณะของพันธุ์มันแล้วก็แข็งแรงสวยงามบ้างนะครับที่จะใส่ในตู้ เลี้ยงปลาได้นะครับ ก็ เพราะนั้นผมก็เลยทำเป็นปลาลักษณะก็คือเลี้ยงเพาะพันธุ์แล้วก็ ขุนให้แข็งแรงดี ก่อนส่ง ปลาให้กับทุกคนนะครับเพราะนั้นปลาก็จะราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ใครจะเอาไปทำพันธุ์ต่ออันนั้นก็แล้วแต่นะครับ เราจะแพ็คตอนเช้าเนี่ยนะครับเราจะได้ส่ง ที่ ไปรษณีย์ EMS ให้เสร็จนะครับ การส่งปลานะครับ รู้สึกว่าไปรษณีย์เขาจะมีจุดรับส่งโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ว่าไปส่งที่ ไปรษณีย์สาขาไหนก็ได้นะครับต้องไปดูใน list ของ ตัวของ ที่ทำการไปรษณีย์เองนะครับว่าที่ทำการไปรษณีย์ไหนบ้างที่ส่งได้นะครับก็ ที่เหลือก็ รัดปากถุงเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากอากาศร้อนนะครับ อาจจะต้องใช้ ตัวของอากาศเยอะหน่อยนะครับเราก็จะเผื่อไว้สักประมาณ 2 เท่าของน้ำนะครับในปริมาตรนะครับ ก็ ดึงแล้วก็รัดถุง นะครับ หมุนปากถุงให้แน่นแล้วก็รัด โดยที่ไม่ต้องใช้ยางรัดหรืออะไรอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะลองกะเทียบดูกับกล่องโฟมที่ผมซื้อมาว่าพอดีไหมนะครับ ก็ พอได้นะฮะ ก็เอาถุงประมาณนี้นะครับ ที่ รัดปากถุงนะครับเราก็เปิดปากถุงให้กว้างเพื่อไล่อากาศเข้าไปนะครับแล้วก็ไล่อากาศเข้าไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็หมุน นะครับ หมุนให้รู้สึกว่าตึงๆนะครับ แล้วก็ ม้วนเข้าไปนะฮะแล้วก็ดึงตัวปม ให้แน่น นะครับ การที่ใส่ อากาศเข้าไป ให้ตึงแน่นนะครับผมคิดว่าก็น่าจะช่วยเรื่องของ การกระแทกด้วยนะครับแล้วก็การแตกของถุงนะครับ โอ้ ก็บางทีก็จะเกิดอุบัติเหตุนี้ได้นะครับเพราะถุง โฆษณาว่าเป็นถุงเหนียวนะฮะแต่ก็แตกง่ายนะครับ ดีที่มันแตกตรงนี้นะครับไม่ใช่ไปแตกในตัวของ ตอนส่งนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เทสถุงไปในตัวนะครับแล้วก็รัดให้แน่นนะฮะ เพราะถุง บางทีตรงขอบตะเข็บ ไม่ดีก็แตกตรงในมือเราดีกว่านะครับ กล่องที่แพ็คเริ่มต้นนี้เป็นกล่องที่ ส่งไปนราธิวาสนะครับไม่รู้จะ เป็นไงบ้างนะครับจากเชียงใหม่ไปนราธิวาสด้วย EMS นะครับเราจะได้รู้ว่ากี่วันถึงด้วยนะฮะ โดยปกติที่ผมดูใน เว็บของ ไปรษณีย์ก็น่าจะ2วันถึงนะครับแต่เราก็ไม่ชัวร์นะฮะ ส่งไปวันเสาร์วันนี้นะครับก็จะถึงน่าจะถึงวันจันทร์นะครับ แต่ก็ เผื่อใจไว้ก่อนเผื่อว่าวันอังคารถึงจะถึงนะฮะ เพราะอยู่ ลูกค้าอยู่สุไหงโกลกนะฮะ ก็เห็นบ่นใน กลุ่ม Facebook อยู่ว่าเวลาเขาสั่งปลาแล้วไม่ค่อยมีใครส่งให้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้เขาแหละฮะ ก็ ผมไปเอาผ้ามาเช็ดถุงหน่อยนึงนะครับเพราะตะกี้น้ำไอ้ถุงหนึ่งแตกไปนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับสิ่งเราจะทำก็คือ ติดมุมถุงนะครับเพื่อกันปลาไปซุกที่ถุงก้นขอบถุงนะครับแล้วก็มันก็จะติดตรงนั้นแล้ว ขาดอากาศ ปลาก็ตายได้นะฮะ แพ็คนี้นะครับ แล้วเราก็ จับ ถุงขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะผมจะไม่ใช้ถุงขนาดเดียวกันนะครับเพราะอย่างที่หนึ่งคือใส่ยากแล้วเสียเวลานะครับ ถุง ตัว ถุงตัว ชั้นนอกนี้เราจริงๆหลักๆก็คือกันน้ำซึมแค่นั้นเองนะครับไม่ได้กันแตกกันอะไรเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมเคยทดลอง แพ็คไปชั้นเดียวแล้วนะครับน้ำซึมนะครับน้ำซึมเดี๋ยวกล่องก็จะเละนะฮะ โอเค ก็ ชั้นนอกก็คือ รัด คล้ายๆกับชั้นในนะครับให้มัน ชั้นในมันตึงยิ่งขึ้นนะครับ แต่ชั้นนอกนี้ไม่ต้อง พับ ก้นถุงแล้วก็ได้นะครับเพราะไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะจะได้เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ถุงที่แพ็คเสร็จแล้วผมต้องมาไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่าในกล่องพลาสติกตรงนี้มันมีน้ำแฉะอยู่นะฮะ อันนี้ก็ใช้สกอตเทปติดนะครับ สำหรับไอตัววิธีการแพ็คแบบละเอียดนะครับผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะทำ ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปรับ เปลี่ยนตัวของอุปกรณ์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ชัวร์นะครับเพราะครั้งที่แล้วที่ทำเนี่ยก็คือส่งให้กับ ลูกค้าในช่วงฤดูหนาวนะครับมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเยอะนะครับ ตอนนี้ ร้อนและร้อนจัดมากนะครับ ต้องดูแล วิธีการส่งปลาให้ดีนะครับ โอเค แพ็ค ทั้ง6ถุงเรียบร้อยนะครับก็เสร็จแล้วผมก็จะเอาสกอตเทปติดตรง ปากถุงชั้นนอกอีกทีหนึ่งนะครับให้มันเป็นก้อนกลมๆสวยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะลองใส่ตัวของ กล่องโฟมดูนะฮะ กล่องโฟมนี้ผมจะใช้วิธีพันเอานะครับ พันเอาเลยลักษณะนี้นะครับ พอจะได้ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ ลองติดเทปดูนะฮะก็จะเปลืองสกอตเทปหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะครับพอดีมีน้ำเปียก แพ็คเป็น1ชิ้นอย่างนี้นะครับเพราะตอนแรกผมใช้ก็คือเป็น ซองโฟมสำหรับห่อผลไม้นะครับแต่คิดว่ามันน่าจะไม่กันความร้อนนะครับนะฮะ ข้อจำกัดของกล่องโฟมนะครับก็คือว่า ผมเพิ่งได้ข่าวว่าประเทศไทยยกเลิกใช้กล่องโฟมนะครับเพราะงั้น แพ็คแบบนี้น่าจะได้แค่ครั้งเดียวเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะลองทดลอง แล้วก็ลองดูว่าวิธีแพ็คแบบไหนที่ปลอดภัยสำหรับปลาที่สุดนะครับสำหรับ รอบนี้ก็ใช้กล่องโฟมไปก่อนนะครับพอดีหาซื้อยังได้อยู่นะฮะ เดี๋ยว สิ้นปีไม่แน่ใจว่าสิ้นปี65ไหมนะครับที่เขาประเทศไทยจะยกเลิกใช้กล่องโฟม เราก็น่าจะไม่ได้เห็นกล่องโฟมอีกนะฮะ เหมือนผมจะลืมติดไอ้ข้างในนะครับ ไหนๆก็ห่อไปแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ จะได้ประหยัดสกอตเทปขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะฮะ อันนี้เป็นการ ทดลองส่งแล้วก็ห่อกล่องโฟมครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่เวลาผมสั่งปลาก็จะมีบางเจ้าที่ทำลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ก็เราลองดูว่ารอดไหมนะครับ ก็ เสร็จ6ตัวลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ลงกล่องดูนะฮะว่ายังใส่ได้พอดีเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ ยัดก็ยังได้6ตัวพอดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ ไม่เคลื่อนที่ไปไหนด้วยนะครับ ก็จะได้ง่ายนะครับ ผมลองยัดดูแล้วก็ ไม่มี การรั่วซึมของน้ำก็น่าจะโอเคนะครับ เราก็ ปิด ชั้นนอกไว้เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นการใส่2ชั้นนะครับ หวังว่าปลาจะรอดไปถึง ตัวของนราธิวาสนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแพ็ค อีก4เจ้าที่เหลือให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันรอบสุดท้ายนะครับ